ผมไม่ใส่ perk นะ
โดนลุมตีแน่กินอะไรไม่ออกลงตุ่มนะ
โอ้
เปิดประตูนะเปิดประตูนะ
ต้องล้ำ
ประตูนะ
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูก่อนเปิดประตูที่ทำพิธีอยู่ตรงกลางบ้านไม่มีนะบ้านใหญ่ไม่มีนะเอาของมาสแปมแล้วเอาของสแปมเลยต้องใช้ก่อนแล้วตั้งต้องใช้เยอะเฮ้ยเฮ้ยตัวตัวน้ำตัวอาบน้ำตัวอาบน้ำเหยียบน้ำพังประตูแล้ว
เฮ้ยมียาตรงนี้อันหนึ่งนี่หว่า
เฮ้ยไม่มีใครไม่มีใครเปิดประตูเลยนะมาทุบเคลียร์ประตูพี่
เขามาเขามาทุบบ้านนี้เนี่ยเขามาทุบประตูบ้านนี้หมดแล้ว
ตรงนี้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 ดูเลยตรงนี้ต้องการทูบ ใครโดนอ่ะใครโดนอ่ะ
ผมโดนอยู่ผมโดนอยู่
เอได้ใช่ไหมพี่ได้ใช่ไหม
โอ้โหยังจะโดนอีกเหรอวะ
ไอหัวร้อนจังเราอ่ะ ดวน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 
ไม่น่าไปทำตรงนั้นเลยตรงนั้นผีพาผีมันปาได้นะ เนี่ยส่วนตรงเนี้ยผีมันปาได้นะ
ไม่เป็นไรมาครึ่งทางแล้วพี่ ครึ่งลำแล้วไม่ได้แล้วตัวสามเอาเสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จเลยมาเด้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 
จริง
สวยสวย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยผีมา เฮ้ยเฮ้ยวงแตกวงแตกวงแตก
จะไปเล่นแม่งอย่างเดียว แล้วจะอยู่แม่งแต่กับผีอ่ะ
พอพอพอไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดอย่ามาอยู่ตรงนี้กันอย่าอยู่ด้วยกันมันก็รู้ดิ
มียามียาใครใครใครแดงมียา
ผมจะให้เสร็จผมจะให้เสร็จเดี๋ยวผมเองผมเอาให้เสร็จที่เดิมก่อนผมเอาให้เสร็จก่อน พี่จอนมาเปิดผมอ่ะพี่มา หายใจอุ้ย
ข้างบนเหรอ
ใช่พี่ไปสวดกันเลยผมปาปาคืนกูมาดิกูมาไม่ได้พี่ไม่ได้พี่เขาปาเราปาเรา
พี่ไปเอาไปเอา
เราพี่เขาปาเรา
เติมเลือด
เล่นกันเลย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  เขาปาผมอยู่ปาไม่โดน
มีทูบคนนี้มีทูบ
อยู่อยู่อยู่ไม่อยู่หนีผมไปแล้วนะจริงจังอีสปอร์ตอีสปอร์ตปาของก่อน อยู่ที่เดิมอย่าเพิ่งปาอย่าเพิ่งปาอย่ามาอย่ามาสดที่เดิมพี่ไปเล่นที่อื่นเลยพี่เดี๋ยวตรงนี้ผมจัดการเองพี่ไปเล่นที่อื่นเลยไปเล่นที่อื่นไปเล่นที่อื่นไปสดที่อื่นเลยพี่ตรงนี้เดี๋ยวผมเล่นเอง โอ้โดนเนาะ เล่นที่อื่นเล่นที่อย่าเพิ่งมาเฮ้ยอย่าเพิ่งหย่อนเพิ่งจะเล่นอย่างนี้ผีมาผีมา ผีมาผีมาก็บอกหนูผีมา ทางอีกอีกทางอีกทาง วนวนไว้วนวนไว้ โอ้โหก็บอกผีมา
กำลังวิ่งอยู่
ตาไอ้พี่ โอ้ย กินไม่ทัน
ไม่คือมันจุกไปจุกมาไงมันก็ต้องโดนอยู่ดี
ไม่พี่ผมกินมาแล้ววิ่งหนีผมเลือดเป็น stamina หมดพี่ไม่ต้องสู้นะพี่หนีก่อนค่อยสู้ทีเดียว
เฮ้ย เฮ้ยเล็กเลยทำไมเนี่ย
เร็วพี่เร็วเร็วเร็วเลยพี่หลบหลบหลบ เอ็นพี่อุ้ยตกน้ำที่ผายแล้ว ที่ผายแล้วไม่ได้ตั้งใจลงน้ำ
ไม่ได้ส่วนหรอกจอนเนอะ
หาตะปูหาตะปู ใครมีตะปูป่ะ
ปลาข้ามได้
ผมไม่มี ผมไปชุบพี่ชวดก่อนนะผมชุบพี่ชวดก่อน
ยังไง วนอย่างนั้นยังไงมันก็ต้องโดนเขาสักทีนึงอ่ะไม่ได้หรอก
เออ
ยังไงมันต้องโดนสักทีนึงอ่ะถึงจะวนยังไงก็คือมันต้องมีโดนสักปัด
รอผมรอกันรอให้ช่วยกันก่อนรอให้ช่วยกัน
พี่เจอยา ขอก่อนเลยแล้วกัน ว่าจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันหน้าแดงแล้ว
<laughs>
ผมสวดตรงนี้เอง
ปวดมาแล้วปวด
ผมสวดเสร็จแล้ว
ไม่รอดนะอยู่ตรงนี้ไม่รอดนะต้องวิ่งนะ
ให้ผมให้ผมดิ
อยู่ตรงนี้ไม่รอดนะ
ไหนพี่จอนอยู่ไหนอะ
ติดติด เอาอยู่ตรงผมเนี่ย
แบกรับว่าทุกอย่างเราต้องเก่ง
เอ้ยลำตั้ง
ใครอยู่วะเนี่ย
สองเครื่องแล้วตีเลยสองเครื่องตีแม่งเลย
กินไม่ได้พี่ไม่ไหว
ตีได้ไหว ผีไม่มีเกาะสองเครื่องตัดเลย ตัดเลยเออ สวยตัดเลย เออไปเลยไปเลย ตัดเลยไปเลยตีเลยตีเลยตีเลย ไหวไหวตีเลยตีเลย
ผีตีระยะไกล
เขาปาแล้วอเล็กอเล็กเขาปาแล้วอเล็กเขาอยู่ข้างหลัง เออ พี่จอนพี่จอนหาของเออพี่จอนหาของสวยสวยพี่จอน
ไม่มาก็ได้วะ ไม่มา ไม่น่าไปปักตรงนั้นเลย หมดแล้ว ตะเกียบผมหมดแล้วพี่ ที่ผ่านแล้วเตรียมตะเกียบมันเดียวด้วยอ่ะโอ้โหวันนี้ไม่มีทูบเลย อย่างจบต้องใช้หมักเครื่องควายตีอ่ะพี่ไม่ไหวแล้วว่ะ
ยังไงฟาดเลยฟาดแล้วต้องฟาด
นี่ก็จะให้ฟาดอย่างเดียวที่ผาย
ถ้าเมื่อกี้พี่ยังรอดอยู่นะสองเครื่องที่ฟาด
มาสวดมาสวดมาสวด
รอที่จะตาย
หัวเจ้าหัว
ว่าแล้วที่ผาย
หัวลงน้ำเลยจอน
นี่ก็จะพาไปตายเดียวเลยอย่าไปฟังเขา
จอนผีอยู่ข้างหลัง
นี่คืออนุญาตให้นี่คือเขาอนุญาต
ไอ้ตัวไอ้ตัวเรามาดิแบบตัวอย่างเดียวแล้วมาดิอ่ะ
สวดมาพี่ ตายแล้วพี่ พี่มาช่วยเราสวดแล้ว
เกิดแค่ผี
มาช่วยกูสวดด้วยไอ้ผาย
ค่อย ค่อยสบายใจ
ไปไหนก็ไปไหนแล้วมานี่
ช่วยกันสวดก่อน
หยุดหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนเอ่อว่าย่อกันคนละสองที
อ่าหยุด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 
ปฏิบัติ
พี่อยู่พี่อยู่
รู้จักมึงที่ไหมเนี่ย
นั่งก่อน นั่งก่อนลุกนั่ง
ว่าย่อก่อนบอกให้ว่าย่อก่อนบอกให้ว่าย่อก่อน
เฮ้ย ขอโทษครับตายคือตายแล้ว
บอกให้ย่อก่อนเออดีสวยสวดสวดต่อสวดต่อ
สวดเสร็จแล้วกูต้องมาเล่นอะไรอย่างนี้เหรอวะเนี่ย ไปยืนอย่างนี้เดี๋ยวดูไม่โกโอเคฟังไว้ก่อนแล้วกัน
โอ้ยกูโลกเลยผาย
โอ้โหนี่ อย่าโลก
ว่าย่อกันอีกหนึ่งที
อย่าโลกอย่าโลก
ปฏิบัติปฏิบัติ
แล้วหนึ่ง
ไม่ย่อไม่ย่อไม่ย่อบอกให้ย่อบอกให้ย่อบอกให้ย่อไม่ย่อ
โอ้ยผมว่า
หอระฆัง
ย่ออีกทีนึงย่ออีกทีนึง
ไม่ตามแล้วเอาแล้วติดเครื่องแล้วไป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 เอาของไปเอาของ
ไปไปก็ไปเดี๋ยวกูไม่ไปคนนึงละ
ของเที่ยว
หาของก่อนหาของก่อน
โอ้โหเจ้าผี
ของร่วงวะ เจอแล้ว
เฮ้ยเขาหนีเขาหนีหนีเราก็แอบบ้างเราก็แอบบ้างเราก็อย่างเงี้ยแหละพี่พี่แอบไว้แอบไว้ไว้ไว้อย่าให้เขาอย่าให้เขาเข้าใกล้พี่อันตรายพี่ แอบไว้แอบไว้พี่พี่ต้องระวังพี่ เราต้องบุกนะหนึ่งสองอุ้ยจะหลบเฮ้ยเฮ้ยต้องรอให้เขาปาจังหวะแรกก่อน
ฟังอีกนะเดี๋ยวเขาเปิดก่อนเขาเปิดก่อนตัว
เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงเขาเขาก่อสวนก่อสวน
รอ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 ห้าวิห้าวิห้าวิ
ไปพี่พี่พี่สวยสวยเล่นเลยนะพี่เล่นเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยวิ่ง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 
โอ้ยพี่โอ้ยลงโอ้ยพี่ไอ้หำมันพี่ ไอ้เนื้อตัวไอ้เนื้อตัวแต่เนื้อเออเออไอ้เนื้อตัวเออเออจะตายแล้วพี่ตายแล้วโอ้ยผมจะตายแล้วพี่
เข้าต่อเข้าต่อเข้าต่อ อะไรจะพาวิ่งมาทางนี้
สภาพสภาพพี่บอกตบอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกนี่แล้วออกนี่แล้ว
พี่ ออกได้ไง
มาตีก่อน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 
ได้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 ตีกันได้มามา
ตีก็บ้าแล้ว
โอ้โหมาแล้ว
พี่ไปตีเขาพี่หนีออกเลยพี่ไปฟังที่สวด ไปไปแล้วนะ
เอาจะตายแล้วผีจะตายแล้วอีกสองทีตายอีกสองที
ผมจะตายก่อนผีที่ผาย จอนผมก็ไปเหมือนกัน
แล้วผีมามาแล้วอยู่ข้างหลัง
โอ้ยหลบไม่ทันไปจะปิดประตูก่อน กูตายไม่จอนหนีไป
ไปแล้ว
นี่มันอะไรกันวะเนี่ย สภาพทีมผมคนหนึ่งตายแล้วด่าตัวเองไม่พักอีกคนหนึ่งไม่เล่นไม่เป็นอีกคนหนึ่งโดนกดจะตายไปแล้ว
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าสตรีมสดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย